หู เดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่นี่
อ่า วันนี้ วันนี้วันอะไรนะ วันพระใหญ่ใช่ไหม
ใช่
คนน้อยเลยไม่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนหยุดเมื่อเช้าเตรียมตัวแล้วอยากจะไปโรงเรียนแต่ไม่ได้ไป ก็เลยหยุดพอดี อ่า แม่ให้ไปซื้อรองเท้าใหม่แต่รองเท้ามาดูสิ มันเป็นไงนะคู่แดงๆเอามาดูก่อน เอามาดูก่อนนะ
เท้าอย่างนี้
อ่ารองเท้ายำใน นี่รองเท้ายำนี้มันเล็กใช่ไหม
ใช่
โอ้มันเล็กเนี่ยใส่ไปโรงเรียนแล้วมันเล็กนะครับ ขอโทษนะครับที่ให้ ดูรองเท้าอย่างนี้นะครับ ขอโทษเลยนะครับ เพราะว่า
ทำไม
มันเล็กครับเบอร์ยี่สิบเก้า
กูเล่นติดปั๊บนี่
เบอร์ยี่สิบเก้ามันเล็กไปนะครับพอดีแม่เอาตังค์มาให้ไปซื้อรองเท้ากัน นะครับ วันนี้พอดีโรงเรียนปิด หนึ่งวันนะครับ เราก็จะไปซื้อรองเท้ากันนะครับ รองเท้าเบอร์สามสิบให้น้องเขาจะไปซื้อที่ไหนดี ตลาดไหนดีเอ่ย
กู ติด
ตลาดนางรองเลยเหรอ โอ้มันไปไกลจัง ไป เราไปซื้อรองเท้ากันนะครับ ไปเจอที่ร้านขายรองเท้าเลยนะครับ ถึงที่หมายแล้ว เราก็จะไปซื้อรองเท้ากัน ลงฝั่งนู้นสิ มาทางนี้ น้อย มาเนี่ย
เบอร์อะไรจ๊ะ
ซื้อรองเท้าให้นักเรียนหน่อย
เอามาเลยค่ะ
ไป
เอานักเรียนเนาะปไหนครับ
เบอร์สามสิบ
ปหนึ่งหรือว่าป
ปสอง
สองสีน้ำตาลนะคะ
ครับ
มันมีเบเกอร์ มีนันยางใส่ข้าวเข้ามาเลยค่ะ มีเบเกอร์ มีนันยาง แล้วก็จะมีไทเกอร์
ไหนครับ
อันนี้โกซิตี้ไทเกอร์
<laughs>
มีมีเบอร์ค่ะ แต่ให้ให้เลือกก่อนว่าเอาแบบไหน
ครับ
เราจะหยิบเบอร์เล็กมาให้
แล้วแล้วราคา
ราคาประหยัด นี่ราคาประหยัดก็จะอยู่ที่สองร้อย คู่นี้
ครับ
เอาคู่นี้เนาะ
ครับ
เบอร์สามสิบสี่
ครับ
ขอดูสีน้ำตาลสามสามสามสี่มาหน่อย มาไอตัวน้อยมานี่มานั่งใส่ถุงข้าวรอดู นั่ง นั่งก่อนนะครับปสองแล้วเหรอครับ เพราะว่าปสองทำไมตัวเล็กนิดเดียว อ่ะใส่รองเท้าขาโน่นขาโน่นขานี่ดิ ห้าวันใส่ปุ๋ย สามสามมาก่อน โอ้ยอีกข้างหนึ่งดิ โอ้เหมือนจะไม่ได้เลยว่ะสามสามมาอย่างนี้จะใหญ่เลยอ่ะ
สามสิบครับ
มันไม่มีมันมีแต่แกะ
โหแล้วไม่สามสี่อ่ะเขาต้องใส่สีอันนั้นเออไอ้สีมาดู
<laughs> ไปเอาสามสิบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตีน่องนิดนึงสามสิบ
นี่ถึง
ก็เขาใส่ยี่สิบเก้าอยู่อ่ะ
เออมันเป็นการรุ่นรองเท้าเอายี่สิบเก้ามาดาเด
อันนี้ กินสองอย่าง
นี่
อร์แพท เพราะว่ารุ่นนี้มันใหญ่
แต่เขาก็ดิน
เออ
รุ่นนี้หายไหม
อันนั้นอันอันนั้นเบอร์อะไร
ตัวนี้นะ ลืมลืม
ไม่ลืมหรอก
ตัวไม่ลืมเขาลืม
อันนี้สามสิบเอ็ดไม่ได้ดอกน่องน่องเป็นคนตีนใหญ่เอ้ยตีนเล็ก
ใหญ่
ไปไปดันเข้าไป ไป
เท้ามันจะไปป้วนอะไรสีตาด้วยปล่อยมัน
เหลือเหลือจังไร
สามสิบมันแหละพอดี
ถ้าใครจะกวนเนาะ ก็ให้มันนอนไงมันนอนแผ่ ยี่สิบเก้าใส่รุ่นนี้อยู่เหรอ
ไหนครับ
รุ่นอันอันนี้อยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะใช่นะมั้ง
อันนี้ยี่สิบเก้านะให้น้องลองก่อน
วันนี้เลยดูจะใหญ่นะ
เนี่ยยี่สิบเก้ายังใหญ่เลยถ้าสามสิบ
ครับ
อร่อย
ดันเข้าไป
มันใส่ยี่สิบเก้านะ
ดันเข้าไปอีก
แต่ยี่สิบเก้ามันคับ
พริก
มันไม่คับดอกแต่ว่ามันเป็นรองเท้าฟิตไปหรือเปล่า
ยังไม่ถึงเลยนี่ เห็นไหมดันเข้ามาอีกดันเข้ามาอีกครับ ไหนได้ยัง
โอ้ดู
ว่า
ทำไมอย่างนั้นใส่ยากยาก
ตกไปทั่ว มันส่งเท่าไหร่
เหลือไหม
มันเหลือนิดเดียวหรือเดี๋ยวสามสิบ
เอาสามสิบแล้วกัน
อะไรมันใช่แต่แก
ใส่นะใส่ได้อยู่แต่ว่า หัวจะครับ เอาลองสามสิบ เอามาใส่มามา เอาสามสิบเลยเนาะ จะมาเถอะเดี๋ยววัดเชือกเอา
ครับ สามสิบเลยแหละ
โอเค ถอดอุ้ย
มันมันมันจอดไปแล้วมันแค่สี่
เดี๋ยวให้ลุงแกลดให้เอง เอาสามสิบถามลุงว่าลดได้เท่าไหร่
ไป
ดูถุงเท้าเพิ่มไหมหรือเอาแต่รองเท้า
ถุงเท้าแม่มันซื้อไปแล้ว
โอเค
ห้าถึงเจ็ด
เดี๋ยวดูให้แกดูให้
สองสามเก้าสองร้อยยี่สิบเนี่ย
ครับ
ลดไป
มันเบอร์น้อยเบอร์สามสิบ
สองสามเก้า
เบอร์สามสิบ
เบอร์สามสิบ
อ่าจ้า เบอร์สามสิบ
เนี่ย
เนี่ย
ดูจะ
ไม่มันแล้วแต่ตีนแก่
ราคาอันนี้
กลับอย่างเดียวเนาะ
ราคาใหม่
ครับ
สองสามเก้าไอ้ปุ้ยถ้า ลูกค้าคนไหนโชคดีหน่อยเจอราคาเก่า
อ๋อ
มันมีราคา
มันมีราคาเก่ากับราคามันต่างกันยี่สิบบาท แต่ว่าราคาเก่ามันแทบจะหมดแล้วล่ะ อันนี้ของปีนี้ของปีกายเหลือ
ครับ
<laughs> ขายไม่หมดสักที ครับ ครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบเลยครับถุงเท้าต้องไหมเนี่ย
ครับ ไม่ต้องครับซื้อไปแล้วไป
มีรองเท้าอยู่ทางนี้นะ
นายไปเอารองเท้าเลยรองเท้าแตะ
ไปรองเท้าเร็ว
นี่ทางนี้รองเท้านายอยู่ทางนี้
นี่
จะไปกลับเนี่ย
อย่า อย่าเพิ่งเปิดสิ ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน อย่าเพิ่งนะรถนะ เรียบร้อยได้รองเท้าแล้ว ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ มาได้รองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองร้อยยี่สิบบาท รองเท้าเด็ก เด็กนักเรียน เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รองเท้าเสร็จสมอารมณ์หมาย ไปเดี๋ยว กลับบ้านกันนะครับ